สารคามวันนี้เจอกัน เราจะไปสารคามงานผิงไฟสารคามกันนะครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้จะให้ร้ายใคร เนื้อหาในคลิปวิดีโอมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เช่น เรื่องลามก ดื่มสุรา ดูดบุหรี่ เป็นต้น บุคคลอายุต่ำกว่า 18 ปี ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด ท่านผู้ชมทุกท่านควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับสุผู้สุคนทุกคนทุกท่านนะครับ ตอนคลิปนี้เราก็จะทำการเดินทางไปจังหวัดสารคามนะครับ ไปงานผิงไฟสารคามนะครับ เช่นเคยเราก็มากับน้องตั้มนะครับ
ครับ พี่เดิมหา คนงามจากสารคามไปถึงเมืองขอนแก่น <laughs> เจอกันสารคามครับผม
ครับผิงไฟสารคามครับ ตอนนี้เราก็มาพัก ชมวิวอยู่ผาเสวยนะครับ ก็คือ จิ้มดูในแผนที่นะครับ ก็สวยสดงดงาม <laughs> แต่พอมาเมืองของจริง ก็คือมันฤดูแล้งนะครับ ของจริงก็ตามนั่นแหละ ตามเท่าที่เห็น วิวก็สวยอยู่ แต่ว่ามันเป็นยามแล้งเนาะ ก็คือมันจะไม่เขียว ชะอุ่มไม่เขียวขจี นะครับ มันก็ เป็นสีน้ำตาล มันก็เยอะแรงนะพี่น้อง ไปตาม ธรรมชาติ ตามฤดูกาลไปนะครับ
ข้ามไปนี่กับวาลิตครับ
เมียนอยู่ปะ
ผมตกมา
<laughs> นะครับ สารคามวันนี้เจอกัน เราจะไปสารคามงานผิงไฟสารคามกันนะครับบ่เคยมา จากเถื่องานนี้ สารคามก็เคยมาเล่นอยู่ประมาณครั้งสองครั้งนะครับ ครั้งหนึ่งไหมครั้งหนึ่ง แล้วก็ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สองที่เราไปเยือนสารคามนะครับ เราไปหาเพื่อนก๊อฟด้วยอยู่ที่โกสุมนัดเพื่อนก๊อฟไว้ นะครับ แล้วก็มาดู ยานพาหนะที่เราใช้เดินทางกันเนาะ สดๆใหม่ๆเพิ่งออกจากอู่ไปรับมาเมื่อเช้านี้นะครับ นั่นก็คือแทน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  แทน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  นะครับ รถตู้ของเรานั่นเองนะครับรถตู้ไฮแอด ของเราที่ ตอนคลิปสวนมะขามที่ไปแล้วก็เกิดอุบัติเหตุ รถตกคลอง ครับ น้ำดันฝาดัน ก็ตอนนี้เรียบร้อยแล้ว นี่ ฟื้นคืนชีพแล้วนะครับ นี่ก็ยังไม่ได้ล้าง สเกาออกมาจะอู่เหลือโลโก้หายต้องซื้อโลโก้มาใส่ใหม่ก็ ไปสารคาม เราก็เพิ่งเอาออกมาจากอู่ครับตอน9 โมง นี่เจ้าให้แอด ผมจะตั้งชื่อมันว่าอะไรดีวะ ไอ้ถึก ผมจะตั้งชื่อมันว่าไอ้ถึก ไอ้ถึกไฮแอด เครื่อง 5L เดิมนะครับ เดิมจากโรงงานน้ำมันเครื่องก็เดิมจากโรงงานนะครับ ไปกัน ไปดูว่า ค่ำคืนนี้จะเป็นเช่นไรนะครับแล้วก็ ระยะ การเดินทางพบเจออะไรบ้าง มาเมื่อกี้นี่พอลิงก็ถ่ายว่าทัน ไปชมกันครับ พิงไฟสารคาม โอเคครับพวกเราก็มาถึงสารคามแล้วนะครับแต่ว่ามาแวะอำเภอโกสุมพิสัยมาหา ผู้จัดการก๊อฟแล้วก็ เซาเมื่อยก็เนาะมาสักบ่ายสองแล้วก็จะเข้าหัวค่ำก็จะเข้าไปในงานแล้วครับแล้วก็ปาร์ตี้สังสรรค์กัน
ครับผม
ไปสวัสดีมาคอมกัน ท่านผู้ชมทุกท่านตอนนี้ก็เป็นเวลา เท่าไหร่แล้วตอนนี้ สองทุ่ม 15 นาทีนะครับเราก็จะเดินทางจากโกสุมพิสัยนะครับเข้าไปในงาน ผิงไฟสารคามครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้ ห่างโกสุมจากสารคามก็ห่างกัน20 กิโลนะครับ แล้วตอนนี้ก็ผัดกันเปลี่ยนแล้วให้ตั้มขับนะครับแล้วผมก็นั่งแล้วผมจะถ่ายคลิป แล้วก็ เจอกันหน้างานทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงหน้างานแล้วครับงานนั่งอยู่เนี่ยหน้าปั๊มเชลนะครับแล้วก็ ผิงไฟ สารคาม สามของเอ N N M M M B B B อะไรเนี่ยครับมาเลยแล้วตู้ให้แล้วเราจอดตรงนี้เลย เราจอดตรงนี้นะครับรถเรา ก็ อีกนิดนึงก็จะ อีกนิดนึงก็สิตกห้องน้ำนะครับ พอ เฮ็ดยังบัดนี้ ตามเอามาอีกนิดนึงเวลาจังหวะเลี้ยวเขามันจะไอ้นั่นอีกนิดนึง โอเค
ง่ายหรอก
ลองล้อไหม
สาวหัวเราะหัวเราะเลยครับผม
โอเค อันนี้แบบว่าเจาะได้ฝีมือมากนะครับจากบ่าวตั้มนะครับ
จอดฝีมือครับผมเขาเรียกว่าจอดฝีมือ
เจาะได้ฝีมือมากครับ
รถคันอื่นต้องวิ่งเข้าไปจอดข้างในครับไม่มีใครกล้าจอด
เราเจาะได้ฝีมือมากแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการ ล็อกรถนะครับแล้วก็ เข้าไปในงานกันเดี๋ยวแป๊บนึงจัดการตัวเองก่อน นี่นะครับเราแลกบัตรแล้ว อุ้ยเชี่ย ซ้อมไหม ผมอยากบอกว่าบัตรสวยมากบัตรสวยมากเป็น
เป็นสติกเกอร์
เป็นสติกเกอร์เป็น ไวพิษกับ ชีวิน ชีวินใช่ไหม
ชีวิน
ไม่รู้ชื่ออะไรโอเคไปเราแลกบัตรกัน ตามมาครับ
เจอกันในงานครับผม ขณะนี้ก็กำลังจะเดินเข้างานครับ
อันนี้มาสองคนก่อนครับพี่ มาสองคนก่อน
ผมเอาสูงๆได้ไหม
ได้ครับ
ครับ
บอกอีกทีเขา บัตรโคตรสวยบัตรโคตรสวย
โคตรสวย
บัตรสวยจริงๆนะ เป็นไววิทกับขวัญใจครับบัตรสวยมากเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศในงาน มองอะไร ไปไหนก่อนเราจะไปไหนก่อน เรา ตอนนี้ก่อนก็ได้ ขวาร้ายไม่ขวาร้ายขวาร้ายซ้ายดีไปซ้ายดีกว่า ซ้ายดีกว่า ก็ มันเป็นงานที่เขา จำกัด บัตรแล้วก็จำกัดคนนะครับก็คือมันจะแน่นหน่อยแต่พื้นที่ไม่มากแต่ว่าแน่นก็คือศิลปินเนี่ยเพราะมาก โอเคตอนนี้คือ กูเล่เนาะกูเล่ พอไปน้องลา
บ่ต้องมาซาบ่ต้องมาสนใจ ไปก็ไปแล้วเฝ้าไปน้องลา บ่ต้องหัวซาบ่ต้องมาสนใจ
โปสเตอร์งานเป็นโปสเตอร์ศิลปินนะ
เดี๋ยว เอาค่อยซื้อพี่เดี๋ยวไม่มีใครถือให้
ไปตามไป
สนุกครับ งานนี้สนุกแน่ครับฟังดนตรี ดูครับ ทำนองประมาณนี้ครับผม เฮ้ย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 
คิดรอบ่ให้ถามบ่ให้ตามบ่ให้บอกอีหยังเลย
อันนี้คือต้องมีนะครับอันนี้
จุ้มโคลาน
นั่งรอไอ้ขึ้นต่อไอ้อยากพอ
มีวาลินนะ มีวาลินด้วย ไปเราไปสนุกกันหน้าเวทีดีกว่า
น้องสิไปแม่นบ่ ที่ไอ้ขอไอ้อยากขอขอร้องขอให้น้องลา
ฝั่งซ้ายไม่มีอะไรนะฝั่งซ้ายไม่มีอะไรเราจะเดินไปฝั่งขวากันเนี่ย
ที่ไอ้ถามที่ไอ้รักตั้งใจฟังเด้อน้องลา ลืมอย่างเอ่ยบ่ ลืมอย่างบ่เนาะ เก็บของละเหมอ ให้ใส่เก็บบ่
ไม่ใช่แค่เบื่อ เรื่องอย่างมันหนอ
ลืมอย่างบ่เนาะ ส่งไหนนั่นบ่
เฮ้ยยุติขอ
เสียไหนบ่พอ สงสัยตกทอ ตอนยางน้ำเธอ ไอ้สิบบ่ควงไปใส่กะซา
ไม่ใช่น้ำแข็ง อย่าสั่งหัวนอน
ใจของบ่มีเฮาสองเออเทไม่ทอง
ไม่น้องแข่งไป
เชิดเชิดเชิดขึ้นหน่อยเออถือแบบเชิดเชิดเชิดแบบนี้ไว้
เอาก็ถือไปตามผมแล้ว
เราซื้อ โทษครับ เราซื้อเครื่องดื่มก่อนไหมเราจะไปซื้อเครื่องดื่มก่อน
นี่ ข้าวใหญ่หนึ่งที่ครับ ดนตรีก็จะประมาณนี้ครับแต่ สนุกมากครับ ฟ้าไปน้องลา มาต้องหัวซามาต้องมาสนใจ
เดี๋ยวเราสแกนเครื่องดื่ม
บอกก็ให้มัน ไล่ ไล่ เปรียบใจคิดกันเลย
ที่เขามีแฟนอยู่แล้วไม่เที่ยวออกไปตลอดตลอดหรอกและฉันก็ไม่ได้มองเธอในยามทำใจตัวถ้าเดินออกไปจากชีวิตฉันก็ไม่มีค่ากับพันเรา ชัวร์ยอมแรงกายที่สองใจมาเปรียบเทียบค่าสมุนไพร Smoking on เพราะว่าเป็นชาวไม่หลอกใครวันนี้อีกคนพรุ่งนี้อีกคนในใจก็คงไม่อายหรอกผู้หญิงเลยคนเดียวที่ขาดไปฉันคงไม่ตายหรอกไม่อยากบอกเธอตายไปแล้วถ้าหากมีใครก็ถามถึงเธอเวลาพูดถึงความรักของห่วงฉันหมายความถึงเธอไม่อยากได้เจออีกเลยจะรีบไปก็ไปเลยขอบคุณที่พิสูจน์เรื่องความจริงใจนอกจากสมุนไพรแล้วไม่มีใครเลย
ไปก็ไปเฝ้าไปน้องลา บ่ต้องมาซาบ่ต้องมาสนใจอาย
นี่แหละ
ไปก็ไปเฝ้าไป
ถ้าได้หลายน้องไปก็ซะ ถ้าเห็นน้องอย่างนั้นนะ ไอ้เสียวหนังหยาง ยิ่งใส่ตาน้อง ไป ไปซะละ
หิบหนี
ยิ้ม
เราได้เครื่องดื่มมาแล้วไปหน้าเวทีพี่น้อง บอกให้ตื่มน้ำแข็งให้หน่อย ไป วันนี้สกลนครจะลุกเป็นไฟ
รำวงหวานๆก็แล้วกัน
มาสารคามพี่
ตั้ง ตรงๆแบบนี้เลย สกลนครจะลุกเป็นไฟพี่น้อง
ชีวิตของโควิดที่ตลกง่ายงวาสนาแล้วลงบ่มีออกจุดหมายเป็นว่าดำที่เลยอย่าฟังคิดกัน จอดบ้านน้องก่อนอายสิปล่อยให้ใครสู้เก่ง บ่อึดแนวสิมวนอยากสวนอายมา บ่อึดแนวสิพา อายไปเบิ่ง มาเด้ออายมาบุญบ้านน้องเด้อ หมอลำตั้งอยู่เธอลานบักใหญ่ ว่าแต่เสียงพินเสียงแคนขึ้นฟอนใจมาฟอนใจ บ่อึดแต่แนวสิกินเด้ออาย แต่แนวผู้บ่าวละอายหลังสาย
มาเลยไหมครับ
สาวบ้านโอ จังว่าสายตายคนผู้ให้อายก็แน่แน่ขอโอกาสให้คนหน้าแพ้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 ได้ฮักเออแค่เอละเธอมาเด้อมาใหม่ละบานโคบานเรา ออกปวดรอผู้บ้า ดอกคือ อาย
อันนี้ก็คือบรรยากาศหน้าเวทีนะครับ
ก็นั่งหน้าเวทีไปเลย
ครับผมไม่มีเก้าอี้นั่งแต่ นั่งพื้นครับผม
เอา คงมาโนรอจังสิได้ หากอยู่ไกลละหากความเจริ
น่ารักมากน่ารักโบเล่น่ารักมาก
ญ แต่สิเพลิดเพลินและถ้า ได้มา
ปูเล่อะไรนะ
โบเล่น่ารักมากครับ
มาเด้ออายมาบุญบานน้องเด้อ หมอลำตังอยู่เชิญลานบักใหญ่ พอตะเสียงพินเสียงแค่ขึ้นฟอนใสมาฟอนใส บ่อื่นแต่แนวสิกินเด้อาย อันนี้แต่แนวผู้บ่าวหลายลอยสายสาวบ้านโค กะจังว่าสายตายคนผู้ให้อายกะแนมแน่ขอโอกาสให้คนหน้าแพ้แพ้ แพ้แพ้โอ้ยแพ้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 ได้ฮักเออแค่แน่ละฉันมาเด้อมาใหม่ละบ้านโคกบ้านเรา ปักหมุดรอผู้บ้า ดอกเธอ อาย สาวบ้านโคกค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต่อไปจะเป็นคณะ ไววิทย์นะฮะ ต่อไปจะเป็นไววิทย์แล้วก็ขวัญใจครับ สาวปูเล่เพิ่งลงไปเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้ฟังเพลงไอ้ดอกกระดาวหวานเลยมาช้าเกินไป แต่ไม ไม่เป็นไรครับ ก็เราต่อด้วยไววิทนะครับ แล้วก็คณะขวัญใจ ตอนนี้เราก็นั่งอยู่ว่าในเวทีเราจะ ดิ้นกระจาย ให้ลืม ว่าเราเป็นคนที่ใด แล้วเราจะมาแบบว่าดิ้นกันแบบให้กระจายไปเลยนะครับ วันนี้พบกับไววิทและขวัญใจในงาน MHK Music Fest นะครับ ที่สารคามจัดในเขตพื้นที่ผิงไฟ นะผิงไฟสารคาม พูดกับท่านผู้ชมหน่อย
ครับผม พิงไฟสารคามครับงานนี้ แม่งพี่มันมืด ที่เด็ดมีอีกเยอะครับผม ต่อไปก็ ไววิทครับ รอติดตามพวกเรานะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ กินมาตั้งแต่กลางวันแล้วครับ เมาแล้วครับ
ไววิท ขอไววิทต้องเปิดเพลงอะไรนะ ชีวิตเพื่อคนอื่น
มีชีวิตเพื่อคนอื่น โอเคครับผม
เปิดงานแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ไววิทจะขึ้นเลยนะครับ
ผ่านสายตาของคนบ้านนอก ตึกรามแสงไฟ รถราเคลื่อนไป หลายๆชีวิตอยู่ในบางกอก มีอะไรมากมายเกิดขึ้นที่นี่ มีโรงงานฝุ่นควันเทคโนโลยี มีความหวัง มีความฝัน ของเธอกับฉันในเมืองบางกอก คนรวยสะใจเสียกระจายมา แต่คนจนตะกายในความยุ่งยาก ดำเนินชีพไป ไม่เคยรำไร จะเก็บเงินไว้ซื้อบ้านในบางกอก
มุ่งสู่คลองเตยคลองตันปทุมวันถึงเจ้าพระยา สยามเป็นแหล่งการค้าวัตถุรุดหน้าแต่คนยากจน ข่าวดีมีติดประกาศพนักงานขาดรับเพิ่มสองคน ที่ตกงานอยู่ตามถนนอีกกี่หมื่นคนจึงไร้ทางไป หลายชีวิตอยู่บนถนนครับนาย หลายชีวิตอยู่บนรถไฟครับครู หลายชีวิตอยู่บนรถเมล์ครับนาย หลายชีวิตอยู่บนรถไฟครับครู ไปไม่ทันระวังคุณครูทำโทษ ไปไม่ทันระวังเจ้านายทันบน มุ่งสู่คลองเตยคลองตันปทุมวันถึงเจ้าพระยา สยามเป็นแหล่งการค้าวัตถุรุดหน้าแต่คนยากจนข่าวดีมีติดประกาศพนักงานขาดรับเพิ่มสองคน ที่ตกงานอยู่ตามถนนอีกกี่หมื่นคนที่ไร้ทางไป หลายชีวิตอยู่บนถนนครับนาย หลายชีวิตอยู่บนรถไฟครับครู หลายชีวิตอยู่บนรถเมล์ครับนาย หลายชีวิตอยู่บนมอไซค์ครับครู หลายชีวิตอยู่บนถนนครับนาย หลา ชีวิตอยู่บนรถไฟพัด ลอยชีวิตอยู่บนรถเมล์พัดได้ ลอยชีวิตอยู่บน